เราสวยหรือเปล่าแบบว่ามีแฟนแล้วอะไรอย่าง
เออ
หรอ
เกินเอื้อมอะไรอย่าง
เงี้ย
เออ
เงี้ย
หนูว่าหนูก็พยายามแบบว่า เอ้ย อยากจะกินซีฟู้ดอุ้ยไม่กินดีกว่า เดี๋ยวมือเปื้อน เดี๋ยวจะนั่งแกะแล้วแบบเอามาเข็นตั้ง
เออมันจะมูมามอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบเออไม่สวยดูไม่งามอะไรอย่างเงี้ย
เราก็รักษาภาพพจน์ตลอดงาน
รักษาภาพพจน์ก็กินอะไรที่มันคำเล็กๆพออะไรอย่างเงี้ย
และผู้ชายเข้ามาหา
ไม่มี
<laughs>
เหมือนเดิม มีแต่กระเทย
อ๋อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยอืม
คุณแม่อืม
อืม
อืมแต่ว่าแต่ละครั้งที่ไปอะค่ะเราจะได้รับหน้าที่ในงานยังไงบ้าง
ก็อ่าล่าสุดที่ไปนี่ก็เป็นเพื่อนเจ้าสาวของพี่เบนซ์แล้วก็ไปงานพี่ไต้ฝุ่นที่ที่เชียงใหม่นั้นก็ไปร่วมแสดงความยินดีกับพี่ไต้ฝุ่นเพราะว่าเล่นละครด้วยกันก็เลยสนิทกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ได้ไปจับดอกมงดอกไม้ทุกงานอะไรอย่างเงี้ย
จับดอกไม้ด้วย
อืม
ใช่ไม่ได้
แต่ยังไม่ได้
แต่ก็ได้มาหนึ่งดอกอยู่นะแม่มันก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะคะ
งานพี่เบนซ์หนึ่งดอกถ้วน
หรือว่าไม่มีโอกาสในหนึ่งเปอร์เซ็นต์นั้น
ถูกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
คือตอนแรกอะเขาโยนมาหนูกะว่าหนูหนูตัวสูงแล้วทุกคนตัวเล็กมากแล้วหนูก็คิดว่าหนูต้องได้แน่หนูก็แบบ
อ่า เออ
มือยาวด้วยแหละต้องได้บ้างแหละซ้อมแล้วว่า
เออ
อ่า
จะรับอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงแล้วแบบเขาโยนมาอ้าวเอื้อมได้แค่นี้แต่วันปุ๊บหนึ่งดอก
หนึ่งดอก
ก็เลยแบบเฮ้ยยังไงอะ
รักเดียวใจเดียวปะคะพี่
คือมันมีให้มารักเดียวใจเดียวก่อน
เออไม่มีเลยเหรอ
ก่อนที่จะรักเดียวใจเดียวคือยังไม่มีเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยได้มาแล้วก็เออหรือว่ามันเป็นลางเล็กๆน้อยๆว่าต้องอยู่คนเดียวหรือว่ามีคนรักเดียวใจเดียวเนี่ยอยู่สองอย่างเนี้ย
อืมแต่ว่าเราก็ดีใจเหมือนกันเนาะได้ดอกไม้หนึ่งดอกน่า
อืม
ก็
รักน่ารัก
ก็ดีใจแหละ
เพื่อนๆในงานไม่มีใครแนะนำอะไรบ้างเลยเหรอ
อืม
คือไม่มีใครแนะนำอะไรแต่เขาเขาก็ไปสนุกไปจอยๆอะไรกันอย่างเงี้ยก็แบบมีแค่แบบว่าอยากกินคำใหญ่แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนชอบกินอร่อยไง
อ๋อ เออ
อืม
อย่างจุดประสงค์ของการไปรับดอกไม้อะค่ะเราคาดหวังยังไงบ้างคาดหวังว่าอุ้ยมันจะเป็นรางที่ดีให้เรา
เราหรือเปล่า
จะจะต่อไปหรือเปล่า
เออ
คือเอาจริงๆแล้วว่าหนูว่าไม่ได้คาดหวังว่าหนูจะต้องไปรับดอกไม้
อืม
แต่พี่เบนซ์น่ะประกาศ
เออเออเรียกชื่อเลย
ออกใหม่เลยเรียกชื่อคนแรกเลยน้ำตาลชลิตามารับดอกไม้เออก็ต้องไปแล้วแหละแม่เรียกขนาดเนี้ย
เออ
พี่เบนเห็นแววหรือเปล่า
คือเพราะว่าพี่เบนซ์เห็นว่าหนูโสดเลยเขาก็เลยแบบเออเรียกไปเขาจะเรียกคนที่แบบโสดๆไปอะไร
อ๋อเหรออืม
แสดงว่างานหน้าเริ่มคาดหวังไหมคะเริ่มคาดหวัง
อืม
หนูควรคาดหวังไหม
การรับดอกไม้ไหม
หรือว่าหนูควร
วัน
สิ้นปีปีใหม่แฟนใหม่
เอาเวลานั้นอะไปมุ่งหน้าหาแฟนตัวเองดีๆด้วย
ปีใหม่แฟนใหม่ไงแม่
หรอสาธุ
เออถ้าคนนี้สวยขนาดนี้แบบไม่มีใครเข้ามา
คือฟังนะคนชอบพูดว่าแบบสวยขนาดนี้มีมงขนาดนี้
อืม อืม เออ
ทำไมไม่เห็นมีใครเข้ามามันเป็นเรื่องจริงมันไม่มีใครเข้ามาจริงเราสวยก็แล้วตลกก็แล้วน่ารักก็แล้วขี้เล่นก็แล้วทุกอย่าง
อืม
เออ
ก็แล้ว
คำมาหมด
ไม่มี
ยังไงเป็นไปได้ไงพี่
มันเป็นไปได้ยังไงครับพี่
เออ
หรือว่าเราลืมใช้ข้อมือหรือเปล่า
หรอไม่มีข้อมืออะไรอีกคะ
ข้อมือคนสวยเราลืมใช้หรือเปล่า
เออ
เออว่ะ
หรือว่าเราจะขายขำอะไรอย่างนี้หรอ
คือหนูไม่เคยขายขำเลยนะหนูขายสวยตลอดหนูจริงจังตลอดเลยอะทำไมคนชอบคิดว่าหนู
เออ
เออ
ตลกอะหนูไม่เคยตลกเลยนะหนูแบบจริงจังมากกับความสวยของหนูที่มี
เออเราลองปรึกษาเพื่อนหรือยังว่าแบบว่าทำไมเราถึงโสดอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงค่ะตอนนี้ก็เชื่อเลย
เพื่อนชอบบอ
อืม
แบบเพื่อนเพื่อนรอบข้าง
กว่ามึงเป็นอย่างนี้ไง
อย่างพี่แนทอย่างเงี้ย
พี่นัทก็บอกว่า สุเขาอะไรเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาจะบอกว่าสุเขาอะไรอย่างเงี้ยเออคือพี่แนทก็บอกว่าเออคือไม่ต้องรีบหรอกเดี๋ยวมันก็มามาเดี๋ยวมันก็มีมาเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็แค่รู้สึกว่าเอออยู่กับพี่แนทก็สบายใจดีก็ก็ไม่มีใครก็โอเค
เออเออมาเดินเนี่ยนะอ่า เออเออ เออ อืม อืมแล้วพี่แนทเขามีไหม
อืม
เขาเขาแนะนำเราอะ
เขาไม่ได้แนะนำอะไรเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันตลอดไงแล้วก็เขาก็แบบทำงงทำงานเพราะเขาก็
เออ อืมอืมอืม
ก็มุ่งเรื่องงานเป็นหลักเราก็มุ่งเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักเหมือนกัน
อืม
เออ
ถ้ามันมีแฟนเข้ามาเติมใจให้มันก็ชุ่มกระชวยอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเค
อืม
อืม
เดี๋ยวก็ขอพระแม่เตรียมตัวขอพระแม่หรือยัง
พระแม่ไหนดีหนูไปขอทุกที่แล้ว
ไปทุกพระแม่แล้ว
ดูพระแม่
เหลือแต่
เลย
แล้วด้วยเออ
พระแม่พระแม่อะไรอีก
พระแม่ยังไม่รัดคิวให้ใช่ไหม
พระแม่น่ะบอกว่าน่าเออคิวเยอะเกินไปต่อแถวหรือพระแม่บอกว่า
เออ
cancel your order
มี cancel
ใช่ cancel
ตีกลับ
ตีกลับส่งกลับเลยเพราะว่าขอเยอะเกิน
เพราะว่าเป็นเพราะว่า เออขอขอหลายที่ไปหรือเปล่ามันเลยแบบ
อาจจะลิดเยอะ
พระแม่
ไม่ได้ไง
เกิน
ตีกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะแม่ไม่รู้คนไหนจะให้ก่อน
หลายๆเทพไง
เออ
ไง
เออ
หรือว่าแบบเว้ยนี่เธอไปขอที่นี่มาฉันไม่ให้เธอหรอก
เออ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 
ฉันน้อยใจ
เออฉัน
เออ
เออพระแม่น้อยใจเนาะ
น้อยใจ พระแม่ cancel
พอแม่น้อยใจ
ไม่ cancel
พระแม่ cancel ละ
หรือว่าเราจะเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าจะอยู่โสดตลอดชีวิต
เออ
ไม่เอา มันเหงาอ่ะไม่เหงาหรอ
เออ
เหงา
เรามีรูปร่างหน้าตา body ขนาดนี้อยากต้องเสิร์ฟค่ะ
เออ
อ่
เออ
จริงมาขนาดนี้
า
เรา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 เคยตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจหาแฟนแบบ
แล้ว
เออ
จริงจังอะไรไหมที่จะ
ทุกวันนี้ยังไม่ตั้งหน้าตั้งตาอีกเหรอ
หลอดทุกวันนี้กัน
ทุกวันนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจเหมือนกันนะคือตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยไม่อยากมีใครแล้วเอ้ยไหนๆก็ปล่อยไปปล่อยจอยให้มัน
เออ
อืม
เดี๋ยวมันมีมันมันก็มีเข้ามาเองแต่พอไปดูพี่มิกกับน้องจัดที่แบบเสิร์ฟกันตลอด
นั่น
เออเออเออ
เวลา
แม่เออเขา
เออ
เออ
เสิร์ฟเนาะแม่เนาะ
เหงาอ่ะ
อ่
อ่
อยากมีแฟนเลยอ่ะ
า
อืม
อืม
อยากอวดแบบนี้บ้างอ่ะแบบถ้าถ้ามีแฟนก็คือจะอวดอย่างเงี้ย
อืม หรือหนุ่มๆคิดว่าเราจะคุยเล่นๆ
ไม่เคยเล่นจริงจังเสมอแต่คนที่เข้ามาชอบเล่นกับหนู
อ่า
เออมันเล่นกับใจเนาะ
ไม่เล่นนะคะ
เออ
เฮิร์ตจริงค่ะ
ถ้างั้นเรามีเคยเคยล็อกเป้าหมายไหมคะที่แบบพุ่งไปหาเขาแล้วก็ไป ลุกอะไรอย่างเงี้ยลุกเองอืม
หรอคือหนูเป็นคนที่ไม่กล้าลุกแบบใครก่อนขนาดนั้นนะคือถ้าเราชอบจริงๆเราจะไม่กล้าลุกเราจะเป็น
อ่า
อืมอืมอืม
ขี้เขินอะไรเออมันจะแบบขี้เขินไปแต่ว่าถ้าแบบมันมีเข้ามามันก็โอเคแต่เราส่วนใหญ่แล้วคือไม่ค่อยได้ไปโฟกัสกับคนอื่นเท่าไหร่ไปงานหรือไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่มานั่งแบบคนนั้นหล่อวะ
เออ เออ อืม อ่
เออ
คนนี้ดีว่ะไม่อะเราก็จะแบบเออเราก็จะแบบเผินๆเราก็เผินๆมองลอยๆเออแต่ทุกวันเนี้ยก็อยากจะโฟกัสอย่างนั้นเหมือนกันแหละ
า มันดูตั้งใจไปเนาะ มันดูหิวมันดูหิว เออ ถ้าผู้ชายเข้ามาต้องมายังไงแบบว่าเข้ามาหาเราอะไรอย่างเงี้ย
เข้ามาเลยเข้ามาคุยเลย
เออ
อ่
แบบ
เข้ามายังไง
า
สู้
ก็ได้ตามสไตล์ของตัวเองเอ้
เออเออเออ
ที่ผ่านมาเคย
ดี เอ็ม ได้ ดี เอ็ม มาเลยค่ะ
ได้ดูบ้างไหมมีบ้างไหมไม่มีเลยเหรอ
ดู เช็คตลอดเลยว่างมากมีแต่ใครก็ไม่รู้ส่งอะไรมา
หรือว่าเนื้อคู่เรามันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยหรือเปล่า
ที่ผ่านมา
นั่นน่ะสิหรือว่าต้องบินบินแบบข้ามน้ำข้าม
เออ
เออ
ทะเล
เออ
เออ
หนุ่มตาน้ำข้าวอีกเนาะ
อุ้ยได้ก็ดี
หรือว่าเล่น TikTok ต่อไปนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษล้วน
เออ
หรอพูดให้รู้เรื่องภาษาไทยอะ
หรือว่า
ภาษาไทยต้องพูดรู้เรื่องก่อน
เนื้อคู่เรายังไม่เกิด
เกิดหน่อย เกิดแต่กับกูหน่อย
<laughs> เกินอายุด้วยขอร้องขอร้องขอร้อง
เอาเรื่องนี้ขอให้เกิดจากกูเออ
ขอร้อง ขอร้องเรื่องเนี้ยเกิดแต่กับกูหน่อยให้แบบได้เข้าเลือกหน่อยได้แบบเอ้ยเอ้ยคนนี้ก็คุยคนนี้ก็ส่ง
เออ
เออเออเออ
ดอกไม้มาคนนี้ก็ส่งอาหารมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจไม่ใช่แบบว่าเอะอะก็จะส่งให้คนอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
อะไรสเปคสเปคณวันนี้เป็นยังไงบ้างเผื่อแบบ
ไม่ต้องมีสเปคแล้วค่ะตอนเนี้ยสเปคมันค่อนข้างสูงไหม
อ่า
เพราะที่บอกไปครั้งที่แล้วว่าถ้าตั้งสเปคสูงมากก็จะมีแต่เปรตใช่ไหมเพราะตอนนี้ ถ้าเราตั้งต่ำมากมันก็จะเป็นสัมภเวสี
เออ
เออ
เพราะฉะนั้นต้องอยู่กลางๆให้เป็นคน
เป็นคน อ๋อกลางๆพอ
ซึ่งแค่เป็นคนก็
ยาก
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 แล้ว
คือเป็นคนก็ยากแล้ว เพราะฉะนั้นก็เออถ้าแบบโอ๊ยไม่อยากประกาศเลยอะถ้าอย่างเงี้ย
เออเออประกาศเลยเดี๋ยวแม่
มันไม่มันคือมันดูมันดูโหยหาเกินไปอะ
หนุ่มๆดูไลฟ์อยู่
มันมันดู
เอาเป็นว่าถ้าใครโสดนะคะ แล้วอยากจะคุยอะไรอย่างเงี้ยมาลองศึกษาจะมัน
เออ
เออ
ประกาศหาคู่เหมือนกันเนาะ
เออ
เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวมันก็มาเองแหละ
คบก่อนไหม
เออพี่น้ำตาลโสดนานหรือยัง
นานละ
กี่
กี่ปี
ก็ ไม่ไม่อยากนับละ
เออ
เออไม่อยากนับแล้วท้อเห
คุณเหนื่อยทำ
เออ
รอ
มันท้อ
เนี่ยนับหรอ
คุณเหนื่อยทำ
มันท้อหมด
นับจนท้อเหรอ
คือคนอื่นเขานับตัวเลขของการเกิดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกท้อ
เออ
แต่เรานับตัวเลขของการโสดอ่ะ มันรู้สึกท้อ
ท้อ
ฝากถึงหนุ่มๆนะแม่ลองทักมาคุยด้วยกันก่อน
อันนี้คือฝากถึงหนุ่มๆเลยเหรอ
ไปถึงนู่น
เหมือนแบบ Thailand แบบ Take me out อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเลย
หรือเราต้องไปออกรายการหาคู่
เออ
คือ คือ คือหนูไม่ได้อยากประกาศหรอก เพราะว่ารู้สึกว่าเอาเป็นว่าตอนนี้happy กับการที่เราได้ทำงานได้แบบ enjoy ได้นู่นนี่นั่นกับ moment ของตัวเอง แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมีโอกาสที่คนมันจะเข้ามา เราก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไร
อืม
เพราะว่าเราก็พร้อมที่จะเปิดใจศึกษาคุยกับทุกคนหมดแหละ แต่ว่าถ้าอยู่ที่ว่ามันจะตรงไลฟ์สไตล์ด้วยกันไหมมันจะไปด้วยกันได้ไหมมันคุยกันได้ไหมมันก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งของคนสองคนที่จะคุยกัน
พี่น้ำตาลคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพโทรมาหา
อ่า
คนบันเทิงอ่ะเยอะมากเลยเราเคยเคยโดนไหมคะ
อ่า อุ้ยเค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 ยมีแบบว่ามิจฉาชีพโทรมาเหมือนกันค่ะเขาก็เหมือนแบบ
อืม
เอ่อพูดถึงเรื่องแบบ สรรพากรหรืออะไรอย่าง
อ่
เออ
เงี้ยเราก็แบบถามเขาเลยแบบพี่พี่เป็นยังไงอ่ะ
า เอ้ยเราเล่นไปอย่างนี้ไป
อ่า
เออเราเล่นไปมั่วไปเปื่อยไปเลย
เลยเออ เออเออ
เขาก็แบบเขาก็เหมือนแบบโวยวายเขาเหมือนเราพูดอะไรไปแล้วเขาก็เหมือนไม่ได้คำตอบในสิ่งที่เขาต้องการอ่ะ
อืม อืม
เขาก็แบบโวยวายด่าเรากลับอะไรอย่างเงี้ย
เพราะยิ่งเป็นคนดังก็เหมือนว่าเป้าหมายมันก็จะชัดขึ้นเพราะมีเรื่องภาษีภาษีที่อาจจะโน้มน้าวไปได้ว่ามีความผิดอะไรอย่างเงี้ย
เอออาจจะเป็นไปได้อาจไปได้แต่แต่เราเป็นคนที่ทำถูกต้องตามกฎหมายไง
เราอืม
เออ
อืม
เออเราก็เลยไม่ต้องคิดและไม่ต้องกลัวอะไรเลยแค่รู้สึกว่าเอ่อทุกวันเนี้ยถ้าเราไม่ได้เป็นอะไรในสิ่งที่เขาพูดหรือในสิ่งที่เขา
เราไม่กลัวอะไร
อืมอืม
โทรมาจริงๆอ่ะ มันไม่ make sense ที่เราจะต้องต้องแบบไปคุยกับเขาอ่ะ
อืม
เออ
เราเคยแบบเจอแปลกๆที่สุดคือยังไงอะ
แปลกที่สุดเหรอคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาในแนวแนวอะไรอย่างนี้แหละทางกฎหมายทางเชิงบัญชีทางเชิงอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราก็เตรียมพร้อมไว้หมดทุกอย่างอยู่แล้วอะเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้อง
อืม ไปกังวลอะไรใช่ไหม
ไปเออบางทีเราฮัลโหลมารู้แล้วว่าใช่แน่นอนแล้วก็ตัดสายทิ้งไปเลยไม่เสียเวลาคุย
บางทีเครื่องด่าเราทำงานด้วย
ถูก แต่บางทีเรายังไม่ทันได้ด่ามันด่าเราก่อนอีก
อุ้ย
เออ
ยังไงคะจะด่าลอง example แบบที่ออกอากาศได้
หรอแบบว่าบางทีเราก็ทำตีเบอร์ไปใช่ไหมเขาก็แบบว่ามันออกอากาศไม่ได้
เออ
เออมันออกอากาศไม่ได้ไงแล้วเขาก็เหมือนแบบด่าเรามาแล้วก็อ้าวกำลังจะด่าแล้วมันก็กดกดสายทิ้งละ
แคนไหมแคนไหมแคนไหม
แขนแขนแขน
เออแคน
แหม
จำเบอร์ไม่ได้ละ
เออ
อืม
โดนบ่อยไหมคะ
เครื่องด่าไม่ทำงานเลย
ถ้านี่ใครอยากฝากเตือนหรือว่าเอาเทคนิคของเราไปใช้ก็ได้ ถ้าถือว่ามีแบบนี้มาเราต้องทำยังไงบ้าง
อ๋อจริงๆอ่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีการพัฒนาเนาะในเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยมันมันสามารถที่จะเลียนแบบได้เหมือน
อืม
อืม
มากๆเพราะฉะนั้นแล้วการที่มันมีอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยเราจะอย่างแรกเลยนะเราต้องตั้งสติกับตัวเราก่อน
อืม
แล้วเราลองคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือลองถามในความแบบเป็นจริงจริงๆอ่ะกับเขาดูว่ามันจะเป็นยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุณชื่ออะไรเป็นยังไงเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขอติดติดต่อกลับไปนะขอไปนู่นนี่นั่นก่อนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเราค่อยแบบเออมาดูมา
อืม อ่า
recheck อีกทีได้ไง
อืม ถ้ามั่นใจไม่ต้องกลัว
ใช่ถ้ามั่นใจไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเราไม่ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวเองไปแลกอะไรกับสิ่งอย่างนี้อยู่แล้วอะเออเพราะเรารู้อยู่แล้วเราดำเนินชีวิตในทุกๆวันเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำอะไรอยู่ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นพอมันมีเกิดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องตั้งสติดี
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ๆขอบคุณค่ะ เข้ามาคุยได้นะคะ
เออ
และนี่คือน้ำตาลชลิตา
และนี่คือน้ำตาลชลิตา Take Me Out ค่ะ
น้ำตาลก็นี้หน่อยนะหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับน้ำตาลเปลี่ยนมานิดนึงอ่ะหนึ่งสอง